3 เหตุผลที่เด็กหงส์รักผู้ชายคนนี้ DarwinNunez ค่ะ ข้อแรกยิงได้เมื่อไหร่แผ่นดินสะเทือน 2 ประตูของดาร์วินในความทรงจำของแยม ประตูแรกที่ยิงใส่เวสต์แฮมปี 2023 วิ่งสอดมาจากแนวหลัง วอลเล่เท้าขวาแบบไม่จับ ยิงไกลเสียบเสาสวยมากๆ ลูกที่ 2 อันนี้สะใจมาก ลูกยิงดับฝันนิวคาสเซิลฤดูกาล 2023 เหมือนกัน ตอนนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลนำมาก่อน 1-0 แล้วลิเวอร์พูลเราเหลือผู้เล่นแค่ 10 คน นูนเยสเนี่ยมายิงในนาทีที่ 81 ตีเสมอได้ 1-1 แล้วดันมายิงอีกลูกในนาทีที่ 90 บวก 3 กรี๊ดหนักมากเฉือนเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-1 ค่ะ เหตุผลข้อที่ 2 หัวร้อนแต่ใจหล่อเราจะเห็นบางทีมีจังหวะปะทะหรือว่าหัวร้อนหงุดหงิดกันในเกม แต่พอจบเกมดาร์วินก็จะเข้าไปกอดคู่แข่งขอโทษแล้วก็ตบไหล่เพื่อนแมนอะคือใจนายหล่อมาก ข้อสุดท้าย passion แล้วก็ความจริงใจที่ผู้ชายคนนี้มีให้กับสโมสรค่ะ เขาจะเป็นคนที่มี passion แล้วก็มีความมุ่งมั่นมาเต็ม สังเกตได้จากแววตาของเขาทุกครั้งที่ลงสนามค่ะ วิ่งไม่หยุดแม้ว่าบางทีนุ่นจะไม่ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่ได้ลงสนาม ติดต่อกันหลาย ๆ เกม ก็ไม่เคยงอแงหรือว่าหงุดหงิดให้เห็นค่ะ ก็คือแฟนบอลอย่างเราอะรับรู้ได้ เฉพาะ pre-season ที่ผ่านมานูนเยสยิงไปถึง 5 ประตู แล้วพอเขายิงประตูได้เขาก็เอามือตบที่ตราสัญลักษณ์สโมสร ในหัวใจของเขาจะเป็นลิเวอร์พูลตลอดไป แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ประทับใจอะไรในตัวผู้ชายคนนี้บ้าง